แม่กำลังฝึกให้ข้าวหอมอยู่ร่วมกับคนอื่นบ้าง ไม่งั้นก็เดี๋ยวบางทีก็จะร้องหาแม่หาแม่ พอบางทีก็ลืมว่าแม่คือแม่ขู่แม่ หันหน้ามาทางนี้มั่งลูก ให้แกอยู่กับพี่กับน้องมั่ง ต้องคอยจับหัว แล้วหัวจะเอียงอยู่ตลอดเวลา จะเอียงข้างเผลอๆไปก็หันเอียงไปทางนู้นเอียงไปทางนี้ เอียงอยู่ข้างเดียว เวลานอนก็ต้องหาอะไรหนุน ต้องให้เขาอยู่กับตัวอื่นบ้าง อยู่กับหมาบ้าง อยู่กับพี่รับเงินบ้าง นี่คือพี่อ่างไลเนี่ยพี่รับเงิน ถ้าเขาไปอยู่คนเดียวในกรงหรือว่าอยู่คนเดียวในที่นอนของเขา เขาก็จะมีมีปฏิกิริยากับคนอื่น เขาก็จะกลัวหรือว่าใครเข้าใกล้ก็จะขู่ไปหมด ต้องให้เขาเข้าได้กับทุกๆคน รับเงิน รับเงินคะ รับเงินต้องดูน้องนะคะ อ่า ดูแลน้องนะคะ อย่าขู่น้องนะคะ ต้องรักน้องต้องสงสารน้องนะลูก ไม่ต้องตกใจละนะมือเนี่ย อย่าทำน้องนะ นี่คือจอมตบแห่งประเทศไทยค่ะ ถอยห่างแล้วถอยห่างแล้ว แม่บอกให้หนูหันมาทางนี้มั่งลูก ง่วงก็ยังง่วงก็นอน ง่วงก็นอนนะคะ ที่หูน้องเปียกๆเนี่ยแม่ใส่ยาใส่ยาในรูหูเพราะเขามีไรในหู นะคะใส่ยามันก็เลย เอ่อยาเนี่ยมันจะเป็นน้ำ เปียกๆมันๆมันก็เลยต้องต้องเปียกต้องมันแต่ในหูแม่ก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยหมด เนี่ยค่ะ แม่เช็ดทำความสะอาดหมดแล้วแต่ที่เปียกๆมันๆเนี่ยคือยาทั้งนั้นเลย น้องน่าจะโดนมอเตอร์ไซค์ชนนะคะเพราะว่าตอนทำความสะอาดอ่ะ มีเขาเรียกว่ามีเอ่อน้ำมัน เหมือนน้ำมันมอเตอร์ไซค์น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมีมีมอมี มีน้ำมันอยู่น้องจะมีอาการเดิน วนเป็นบางครั้งแต่ถามว่าวนเยอะไหม ก็เยอะ พอตั้งสติได้ก็จะเดินตรง บางทีมันเดินวนไปแล้วพอแม่เรียกนึกว่าแม่เรียกแต่ก็พยายามวนกลับมาหาเสียงแม่ ยังตั้งยังตั้งไม่ตรง แม่พยายามให้เขายืดแขนยืดขาไม่ให้อยู่ในท่าเดียวตลอด